สวัสดีผู้เล่นเกมมือถือทุกท่านครับ วันนี้ทีมงาน mustplay ก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในเกม Heroes of Dawn นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราได้ review ตัวเกมแล้วว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง รวมไปถึงยังมีการไลฟ์สดของเกมนี้ว่าระบบภายในมีอะไรกันบ้าง ทีนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปทัวร์ครับ แล้วก็เจาะลึกรายละเอียดของระบบเกมที่ทำให้เกมนี้เนี่ยมีความสนุกมากขึ้น เรามาดูกันครับว่าระบบที่ทีมงานดูมานั้นเนี่ยมีระบบไหนบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Heroes of Dawn เนี่ยเป็นเกมที่มีหัวใจหลักเน้นในเรื่องของระบบ พี วี พี ซะเป็นส่วนใหญ่ การเก็บเลเวลของเกมนี้เนี่ยก็เก็บได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นทำ quest เอยหรือทำลงกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับผม เพื่อที่จะได้เข้าไปเล่นในโหมด พี วี พี ได้ไวขึ้น เพราะโหมด พี วี พี อย่างที่บอกว่ามันเป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลยทีเดียว ในระบบ พี วี พี เนี่ยจะมีระบบการต่อสู้เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็จะมีตั้งแต่แบบหนึ่งต่อหนึ่งใน arena ปล้นสมบัติ แล้วก็สองต่อสอง รวมไปถึงยังมีกิจกรรมในการต่อสู้สูงสุดก็คือแบบสามต่อสามที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ โดยช่วงเวลาของสามต่อสามเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสอง แล้วก็สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม ทีนี้เราจะมาลองโหมด พี วี พี ของเกมนี้กันก่อน โดยจะเริ่มจากโหมดสามต่อสามก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีการอธิบายการเล่นอย่างชัดเจนว่าโหมดนี้เป็นแบบไหน แล้วก็จะมีให้ทำการจับกลุ่มนะฮะ จับกลุ่มแบบจับคู่หรือจับกลุ่มแบบเดียว ก็แล้วแต่ตามสะดวก เราเล่นคนเดียวก็จับกลุ่มให้โดยอัตโนมัติ ก็จะมีการนับถอยหลังทำการจับคู่ อ่า เราได้คู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีการบอกครับว่าในทีมของเราเนี่ยมีใครบ้าง ก็จะแบ่งเป็นสามต่อสาม กติกาไม่มีอะไรมากครับ แต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีเลือดนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยแต้ม ใครทำเลือดหมดก่อน ก็ถือว่าชนะไป เกมออกจะชุลมุนนิดนึงต้องอาศัยจังหวะในเรื่องของการทำ combo ชิงทำ combo ก่อน ก็จะได้เปรียบเป็นอย่างมาก โอเค ฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วหลังจากจบเกม เราก็จะได้ค่าเกียรติยศ ต้องสรุปก่อนว่าในโหมดสามต่อสามเนี่ยเป็นโหมดที่มันมีเงื่อนไขอยู่ โดยเงื่อนไขก็คือจะต้องมีเลเวลอยู่ที่หกสิบ แล้วก็มีช่วงระยะเวลาในการเปิดให้เล่น ถัดมาจะเป็นการต่อสู้แบบสองต่อสอง อันนี้บอกเลยว่าทีมงานต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์และเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจและสนุกมากๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้ กติกาของโหมดสองต่อสองมันจะมีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับแนว MOBA สังเกตได้ว่าในแผนที่เนี่ยจะมีป้อมปราการอยู่ทั้งสองฝั่ง วิธีการง่ายๆเหมือนกติกา MOBA เลยคือใครตีป้อมหมดก่อนก็ชนะไป จะต่างจาก MOBA โดยที่ถ้า MOBA เนี่ยมันจะเป็นการคลิก แล้วก็ใส่ skill โจมตี แต่อันนี้จะเป็นการ action โดยตรงก็คือกด skill ใช้กดฟันได้ตามปกติ เหมือนกับเกม action อาร์ พี จี ทั่วไป แต่ทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนสไตล์รูปแบบการเล่นเนี่ย โดยการเน้นในเรื่องของการตีป้อมซะมากกว่า ก็อาศัย จังหวะแล้วก็ แผนการวางแผนดีๆ ก็หลบหลีกสักแป๊บหนึ่งเข้าหลังเสา พอมาใกล้ๆก็โจมตี แบบนี้ ในโหมดนี้ก็จะมีการบอกด้วยว่าเราฆ่าไปกี่ตัว เราตายกี่ครั้ง ค่าจำนวนที่บอกเนี่ย ค่า kill กับ death เนี่ยจะอยู่ด้านใต้ของเกจเลือดนะครับ ก็อาศัยเทคนิค MOBA ใครที่เคยเล่น MOBA มาก่อน ก็จะ เข้าใจระบบเกมนี้ได้ไม่ยาก โหมดนี้สนุกมากนะฮะ เมื่อจบเกมเราชนะก็จะได้เหรียญทอง ก็คือเหรียญไว้ใช้สำหรับในการซื้อของภายในเกม หรืออัปเกรดต่างๆเนี่ย ก็จะได้ตามนี้จำนวนเนี่ยถือว่าเยอะไม่ใช่เล่นเหมือนกันสำหรับเหรียญนะครับ นอกจากโหมด พี วี พี ที่เราได้กล่าวไป ไม่ว่าจะเป็นโหมด สองต่อสอง หรือ สามต่อสาม ที่เราได้ลองเล่นกันไปเมื่อสักครู่ ก็ยังมีโหมด อื่นๆอีกเช่นเดียวกันที่ทีมงานมองแล้วว่ามันสนุกแล้วก็เป็นจุดเด่นของเกม อ่า Heroes of Dawn ด้วย นั่นก็คือโหมดนอกเมืองนั่นเอง ปกติแล้วโดยทั่วไปถ้าเกิดเราเข้า dungeon หรือลงด่านเนี่ย จะต้องใช้ Energy ในการเข้า หรือพลังกายในการเข้า แต่ โหมดนี้ไม่ต้อง นอกเมืองนี้ไม่ต้อง แล้วก็ อีกอย่างรางวัลที่จะได้เนี่ยก็จะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี ได้หีบสมบัติ ได้เกียรติยศ หน้าตาของด่านนะครับ ก็จะเป็นแผนที่สี่ด้าน ตรงกลางจะเป็นเขต พี วี พี ซึ่งสังเกตดูที่มุมขวาของเลือดของเราเนี่ย จะมีที่เขียนว่าสันติกับสังหาร ถ้าเกิดสันติเนี่ยก็จะโจมตีแค่ชื่อสีแดง แต่ถ้าเป็นสังหารก็คือเราสามารถที่จะ พี เค ใส่ฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเดียวกันก็ได้ ในพื้นที่ที่ทาง ตรงเนี้ย ตรงกลางกำหนดให้แบบนี้ คราวนี้สังเกตดูที่จุดตรงโล่ ที่อยู่ด้านด้านหน้าที่กำลังจะไปอยู่นี้นะครับผมนั่นคือเขตเขาเรียกว่าภารกิจอันตราย ซึ่งถ้าเราเข้าไปจัดการ ก็ต้องจัดการตามจุดที่กำหนดให้ ก็คือไปปกป้อง อันนี้ไปป้องกัน มันจะมีทั้งแบบโจมตีและแบบป้องกัน อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของ โหมดนอกเมืองเนี่ยจะไม่ต้องใช้ Energy ในการเข้า เพราะฉะนั้นแล้ว โอกาสที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เงินได้ของเนี่ยถือว่ามีสูง รวมไปถึง หลังจากที่เราทำภารกิจอันตรายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลที่เป็นหีบสมบัติเป็นเงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ไว้ใช้สำหรับเพื่อเพิ่มอัปเกรดตัวละครหรืออสูรคู่ใจของเราได้ด้วย ในโหมดนอกเมืองเนี่ยภารกิจอันตรายเนี่ยเราจะสามารถทำได้แค่ สาม ครั้งต่อวันเท่านั้น หลังจากภารกิจอันตรายครบแล้ว สาม วันเนี่ยจะทำอะไรต่อได้บ้าง เราสามารถที่จะโจมตี monster พวกนี้ตามแผนที่ต่างๆเนี่ยสามารถตีได้เรื่อยๆ ไม่จำกัด ก็เหมือนเป็นการฟาร์มเลเวลไปในตัวฟาร์ม เอ็กซ์ พี ไปในตัวด้วย ก็ทำให้ คนที่ Energy หมดหรือรอ Energy ให้มันขึ้นสำหรับไปด่านต่อไปหรือไป dungeon ต่อไป ก็เราก็มาสามารถที่จะเข้ามาเล่นในโหมด นอกเมืองนี้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ ดีแล้วก็สนุกด้วยนะครับ สามระบบที่เราแนะนำกันไปในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นระบบที่ เป็นจุดเด่นและก็สนุกมากๆนะครับสำหรับ Heroes of Dawn การอัปเกรดของเกมนี้ถ้าพูดถึงระบบของการอัปเกรดเกมนี้เนี่ยมันมีหลายแบบด้วยกัน ยกตัว อย่างแรกเลยก็คือระบบของอสูรที่สามารถอัปเกรดอัพเลเวลได้ โดยการอัพเลเวลก็สามารถที่จะให้อาหาร หรือเลือกอุปกรณ์ในการให้อาหารได้ โดยอุปกรณ์การให้อาหารก็จะเป็นพวกวัสดุหรือว่ายุทโธปกรณ์ต่างๆที่สวมใส่ของผู้เล่น ก็กดให้อาหารลงไปได้ ซึ่งก็จะเพิ่มพลังรบเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครหรืออสูรทำให้อสูรนั้นสามารถ support เราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนั้นยังมีในส่วนของอาวุธอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถอัปเกรดได้ โดยการอัปเกรดเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกัน อัปเกรดอย่างแรกที่ basic ที่เราเห็นกันทั่วไปก็คือการใช้เงินในเกมในการอัปเกรด ซึ่งเรากดอัปเกรดทีเดียว ตามอุปกรณ์ได้ หรือจะ auto upgrade ทีเดียวก็สามารถทำได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังสามารถฝังค่า status ให้กับอาวุธหรืออุปกรณ์ได้เช่นเดียวกัน โดยการฝังอาวุธเนี่ยก็อย่างแรกคือจะต้องทำการเจาะรูก่อน โดยการเจาะรูก็จะต้องใช้ สิบ คริสตัลในการเปิดเวทรูนี้ขึ้นมา ช่องต่อไป สามสิบ คริสตัล และช่องต่อไปก็ ห้าสิบ คริสตัล พอเราได้รูตรงนี้มาแล้วเนี่ย เจาะรูได้ตรงนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ทำการใส่เพชรหรือฝังอัญมณีเข้าไป ก็จะมีแบบโจมตี เพิ่มความเสียหาย ทรหด แล้วก็ถึงตาย ซึ่งของทุกอย่างเนี่ยในการเพิ่มเนี่ยและอัญมณีที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็สามารถที่จะอัพเลเวลได้เช่นเดียวกัน โดยการกดไปที่อัพเลเวล ซึ่ง เราก็จะต้องมีค่าอัญมณีที่ เหมือนกันในการอัพ หรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้คริสตัลในการจ่าย เพื่ออัพเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลต่อไปต่อไปได้แบบนี้ โดยรวมแล้วระบบที่สนุกของเกมนี้เนี่ยหลักๆเลยก็จะเน้นอยู่ที่ พี วี พี ซะเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะ พี วี พี สองต่อสอง และ สามต่อสาม ต้องบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้ลองต้องบอกว่าพลาดมากๆ เพราะว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับใครที่รอ Energy รอนานๆเข้าแล้วก็อยากจะเล่นต่อ ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นในนอกเมืองได้ ซึ่งการเล่นนอกเมืองเนี่ยก็จะได้ค่า เอ็กซ์ พี ได้หีบสมบัติ ได้เกียรติยศ ได้เงิน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เล่น Heroes of Dawn ทุกท่านเนี่ยจะสนุกกับเกมนี้ได้อย่างไม่ยากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครสนใจอยากจะเล่นเกม Heroes of Dawn ก็สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store สำหรับวันนี้ทีมงาน mustplay ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ